สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับสกิลวิวนะคะวันนี้เราจะพามู่หลานไปเดินเล่นเป็นการเดินเล่นครั้งแรกของมู่หลานที่แบบเปิดโลกประมาณ6 เดือนที่ผ่านมาวิวเลี้ยงมู่หลานให้อยู่แต่ในห้องเนาะไม่ห้องวิวก็ห้องพี่เขียวก็เดี๋ยววันนี้พาไปเดินเล่นข้างนอกกันที่หน้าระเบียงเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างไป
บ้านใครอ่ะ
บ้านพี่เขียว
ว้าว
อะไรอ่ะเฮ้ยดูตื่นเต้นอะไรอ่ะ ให้ดูสิ เฮ้ย อะไรอ่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> หลานดิ้นใหญ
ใจเย็นลูกใจเย็นใจ่เย็นใจเย็นดูดูดูนั่งดูนั่ง เดี๋ยวเราจะให้มู่หลานมาอยู่ที่พื้นกันเลยนะ ดูดูท่ามันดิทุกคน
เกรงเกรง
คือแบบมันไม่เคยมาอะไรแบบนี้จริงๆนะนี่คือครั้งแรกของมันเลยเดี๋ยวเราลองให้มันอยู่ที่พื้น
<laughs> เฮ้ยมันกลับเข้าบ้าน
อย่าเพิ่ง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 
<laughs> ปิดประตูไว้
แม่ให้ดูตรงนี้ นี่มาดูตรงนี้
<laughs> มู่หลานท่องโลกกว้าง
มู่หลาน Survivor
และนี่คือการใช้ชีวิตของแมวป่าแมวป่าตัวหนึ่งที่กำลังค้นหาอารยธรรมโบราณเขาจะสามารถอยู่รอดในอารยธรรมนี้ได้หรือไม่โปรดติดตามได้ในมู่หลาน Survivor มู่หลานคะ เฮ้ยโอ้มันกลัวมันกลัวสิ่งแปลกปลอมบางอย่าง มันพร้อมสู้เต็มที่
แม่ แม่นั่นอะไรเหรอ
นี่คือหางของมัน ที่กระดิกกระดิกชูชัน เดินเล่นเดินเล่น เดินเล่นเดินเล่นอย่าไปกินนะ
ไม่ได้
กินน้ำสกปรกได้ไง
นี่ปกติมู่หลานอะเวลาให้กินน้ำอะคือกินน้ำดื่มแบบน้ำดื่มคนเลยนะไม่ให้กินแบบน้ำก๊อกน้ำคลองนะแต่ดูมันจะไปกินดิ
<laughs> อุตส่าห์ได้กินของดีๆ
โอ้โห
ทำไมถึงไปกินของแบบนั้น เป็นแมวไฮโซไม่ใช่เหรอ
ไฮโซเปลือกนอก
ไฮโซติดดิน
อะไรอะ เฮ้ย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 
<laughs>
แม่อะไรเหรอ
กลัวจังเลย
อะไรวะ
ผมกลัวจังเลยครับ
นี่มาพามาดูเปลือกหอย
ชวนมู่หลานดูหอย
ไม่สน
ไม่สนใจหอย เพราะมีหอยอยู่แล้ว
เดี๋ยว
เดินเล่น เรามาดูพฤติกรรมของน้องแมว ที่อายเขินกล้องนะครับ มันไม่สนใจกล้องเลย ใช้ หางปัดทราย ปัดดิน ห่านยินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง เฮ้ย สนใจเสียง
แม่พาไปดูคลอง
เดี๋ยวมันกระโดดตกลงไปนะวิว
เพลงนะ ดูสินะของ Mulan <laughs> ดูสินะของ Mulan Mulan แบบ เอ๊ะ
โอ้ คลองเน่ามากเลย
เราดูมันแบบมันตื่นเต้นมากอะเหมือนมันไม่เคยเห็นมาก่อน แบบมันสนใจมากๆเนี่ยค่ะแบบมีเวลาก็อยากให้มันแบบเปิดโลกกว้างมันเนาะแบบดีกว่าให้มันอยู่ในห้องแบบเหงาๆวิวรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมู่หลานเขาจะโตเป็นสาวแล้วแล้วก็ถึงวัยที่เขาต้องเรียนรู้อะไรแบบเยอะๆแล้วอะ
หัว โอ้ย
มาลงแม่พาลงแม่พาลง
<laughs> สกปรกเลยมู่หลาน <laughs> อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งหนีพรางตัว ดมเสื้อ อย่าเลียนะ เดี๋ยวปากเป็นแผลนะ เดินวนมีที่วิ่งเล่นเยอะเลย อีกหน่อยปีนขึ้นไปบนนี้
ไม่ปีน พอแล้ว พอแล้วสำหรับการเรียนรู้โลกกว้างวันนี้นะคะ โอ๊ย
อ้ายหน้าเลอะหน้าแม่เลอะสิวต้องขึ้นหน้าแม่แน่นอนผมแกล้งแม่ทำไมเสียงเป็นผู้ชาย สนใจสนใจ
ยังอยากจะเที่ยวต่อยังอยากจะเที่ยวต่ออะ
<laughs>
เสื้อเลอะหมดเลย
เหมือนกลัวแอบอยู่แต่นั้น
ขามันยาว ไม่กลัวหรอก
ป่ะโอเค แล้ววันนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์ให้ Mulan ด้วยนะแล้วมาเจอกับ Mulan อีกนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>
ป้าอุ้มไหมคะ นั่นนะป้าอุ้มตรงนี้หน่อย
<laughs> กลัวไหมกลัวไหมเอ้ย
ว้าย
<laughs>
อุ้มที่เขาสอนอะ
ตรงนี้แล้วก็ช้อนตูด
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
นี
จะอยู่กับ่แม่อยู่กับแม่
อืม
มา ขนาดอยู่กับแม่มันยังไม่อยากจะอยู่เลยเนี่ย Mulan เปิดโลกกว้างไปเข้าบ้านเร็วๆ
หา Mulan กลับบ้าน
เปิดโลกกว้าง ว้า
<laughs> ห้องรกหมดเลย มู่หลานไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย